ถ้าคุณอาจมีชีวิตรอดได้อีกไม่นาน คุณอยากจะทำอะไรก่อนตาย
これは緊急時の安否確認だ。
จากร้อยสิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ Zom Hundred อนิเมะที่มาใหม่ใน Netflix กล่าวเกี่ยวกับการที่โลกต้องเผชิญกับซอมบี้ เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นไม่อยากเจอแน่ๆครับ แต่ไม่ใช่ในชีวิตอันแสนน่าเบื่อที่ต้องทำงานวนไปซ้ำๆตลอดทั้งปี ของเทนโดอากิระหนุ่มออฟฟิศที่ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งมาตลอด เขาใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะทำไงให้ไม่ต้องไปทำงาน ถึงจะอยากลาออกแต่ไม่กล้าเพราะสังคมของญี่ปุ่นนั้น เป็นการแข่งขันโดยแท้จริง จึงต้องทนทำงานต่อไปเรื่อยๆแบบนั้น นั่นแหละครับ เอาจริงๆผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นดูนะ มันคงจะสิ้นหวังปนตื่นเต้นแน่ๆ ถ้าพบว่าผมตื่นเช้ามาแล้ว เจอกับซอมบี้มากมาย สิ่งแรกที่ทุกคนจะทำหลังรู้ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยซอมบี้คืออะไร ถ้าเป็นผมคงจะคิดหาที่ที่คนน้อยที่สุดเพื่อหลบซ่อนก่อน และเตรียมสัมภาระจำเป็น งั้นเรามาเริ่มจินตนาการไปด้วยกัน ถ้าโลกเต็มไปด้วยซอมบี้ สิ่งแรกเลยที่ผมขอคือ ผมขอรอดครับ นั่นแหละครับ ใครจะไม่อยากรอด ในช่วง สามถึงสิบ วันแรก ซอมบี้อาจจะเต็มเมืองเลยก็ได้ ยิ่งเป็นที่คนเยอะๆ โอกาสรอดยิ่งน้อย งั้นเราจะวิ่งไปที่ป่ากัน สิ่งที่ต้องมีคืออาวุธและอาหาร ในวิกฤตแบบนี้อาหารเป็นสิ่งสำคัญ แต่คนกินก็น้อยตาม ปัญหาอยู่ตรงที่เราจะเอามาจากไหน แน่นอนว่าต้องเป็นร้านสะดวกซื้อที่เต็มไปด้วยซอมบี้ อันนี้คงเป็นเรื่องยาก นอกจากว่าไปหาเอาตามบ้านที่ไม่มีคนอยู่ อันนี้น่าจะเพิ่มโอกาสรอดได้มากขึ้น การตามหาผู้รอดชีวิตทุกอย่างจะไม่มีกฎหมายแล้ว มันหมายถึงการเอาตัวรอด ใช่ว่าเราจะไว้ใจใครได้ในตอนนี้ อาวุธอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ เราอาจจะโดนปล้นได้ตลอด แต่ไม่รู้ว่าจะรอดได้หรือเปล่า งั้นผมขอไม่เอาดีกว่านะครับ งั้นเริ่มเข้าเรื่องเลย เทนโดอากิระมีเรื่องอยากทำถึงร้อยเรื่อง มีตั้งแต่เรื่องสามัญทั่วไปจนไปถึงเรื่องที่เป็นความฝันของหลายๆคน ในตอนแรกพระเอกก็สามารถทำได้คือการสารภาพรักกับผู้หญิงที่เขาหลงรักมาตลอด ถึงแม้เธอจะไม่สามารถรับรู้ได้แล้วก็ตาม อนิเมะเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสังคมของคนวัยทำงานว่าชีวิตพวกคุณมีอยู่แค่นี้จริงๆหรอ มาทำงานตอนเช้าแล้วกลับตอนเย็น ถ้าพวกคุณมีโอกาสล่ะ พวกคุณอยากจะทำอะไร สิ่งที่พวกคุณอยากทำมีอะไรบ้าง ลุกขึ้นไปทำสิ ชีวิตพวกคุณไม่ได้มีแค่งานสักหน่อย แถมเรื่องนี้ไม่ใช่แนวพระเอกขี้อวดด้วย มันคือการเอาตัวรอดพร้อมกับการทำตามความฝัน แล้วพวกคุณล่ะมีอะไรที่อยากทำก่อนหมดเวลาไหม ผมที่อายุ ยี่สิบสอง ก็มีเรื่องที่อยากจะทำก่อนที่จะหมดวัยเรียนเหมือนกัน ฉะนั้นลงมือทำเลยครับ